ห้องใครห้องมือเนี่ย
ทำชั่วคราวไปแล้วนะ
แล้วว่าไงนะครับ
ในห้องมือเนี่ย
ใช่แล้วห้องกับผมเอง
โอ้ย สวยเหลือเกิน นอนอยู่โอ้ยเชี่ยนั่นปลาคุณเนี่ยโอ้ยปลาตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ พันอะไรเนี่ย
อ๋อเขาเลี้ยงไว้มันคือพันธุ์ไซบีเรียน
โอ้ยปลาไซบีเรียน
พันไซบีเรียน ปลาพ่อมึงพันไซบีเรียนไอ้เหี้ย
โอ้พันธุ์ที่ชื่อแปลกใหม่ดีเขากินอะไรกินอะไรกิน ไม้อะมันกำลังแทะไม้อยู่อะ
ใช่แล้วเขากำลังแทำไมเอา
ไม้สีเขียวแล้ว
ปลาอยู่
นั่นไง
ปลาอยู่นี่ปลาไป
มันหลุดกูว่ามันแทะไม้อยู่เราไปคุณค่อยฝั่งนู้น
ไปแล้ว มันอะไรไปแล้ว
<laughs>
นู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมึงได้เจอค้อนมึงได้เจอค้อนของ
ว้างไอ้เหี้ยกูไปซ่อมก่อนนี่แม่งจะพังแล้ว
เดี๋ยวมึงได้เจอค้อนของจริงไอ้เหี้ย
ทำไมไอเทียนเลือดน้อยจังวะ เพื่อนมึงโดนอะไร
เลือดน่ะไม่ใช่ปัญหาหรอกอยู่ที่ว่าใครคุมหลังคีย์บอร์ดต่างหาก
เอ้าเล็งดักหน้าไม่ก็ไม่เดินอีกเออเจริญจริงๆอ่า
กูรอให้เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้ ประมาณ
Go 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 go
เข้า
เฮ้ยรอก่อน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 แป๊บนึง
เดี๋ยวรอข้างใน
ห้องฝังเกย์
ห้อง ห้องฝังศพ
ยังอยู่ขวาว่ะต้องมีคนถือไฟคนหนึ่งชี้มืดมาก
นะผมต้องใช้ธนูอะไรธนูผมใช้ธนูไฟนะ
แรงแรงแรง ลงไปเลย อุ้ยแรงมากแรงมากรอให้อยู่รออยู่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เทียนยืนทำอะไรพี่
ผม
พี่
รอ
พายจะตาย
หลังเข้า
เจอกันไฟแล้วเจอกันไฟแล้ว everybody
โอ้ยกันไม่ไหวจริงว่ะไอ้เหี้ยโล่ใหญ่กันไม่ได้
มาดิ
สวย
มาดิวะ
สวยติดไฟแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
กูเจ็บกูเจ็บ
ไอ้เดี๋ยวมีคอนแทคเออ
เจ็บจัด
สวย
โดน
เลย
สวยสวย
สวย
เจ็บจัดเลย
ไฟอ่ะโดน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 พิษพิษพิษ
มา มาดิ มาดิ
พิษพิษโดนโดนโดน
สวยสวยโอเคได้อยู่
ผมจะไปแล้วเก็บกันฟิว
9 นาฬิกา
เอาเลยเอาเลย
หลบไปโอ้ยอุ้ยเลือดเหลือสิ
เอาไอ้เหี้ยมันมาเพียบเลย เอ็กโกโบเขาสึกเยอะไปถอนกำลัง เข้าไม่ได้
มันต้องรอ พี่มันต้องโล่สองคนด้วยไอ้นี่โล่คนเดียวไม่รอด
มันนี่เว้ยมันโหดมันกันไม่ไหวไอ้เหี้ย
ผมพูดไม่ได้
กันแล้ว
เต็มเลยไม่เป็นไรผมจะวิ่งไปเอาแกนไฟเอง
เฮ้ย ไอ้เดมีดาวดาวแล้วดาวแล้วตัวนึงตัวนึง เออตาย ตาย
ช่วยกูดิช่วยกูกูจะตาย
โอเค
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ได้แล้วได้แล้วไอ้นี่ละไอ้นี่ละทุบพังละ
สวย
เออ
สวย
สวย parry ได้กู parry ได้ว่ะตัวธรรมดากู parry ได้อยู่
ตายซะเออ
เออ ไปไปไป
ในนี้ในนี้
ทางไหนทางไหน
มาดูในนี้
ฮ่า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 
ในนี้ในนี้มีอีก
โอเคโอเค
อะไรอะเห็ด
คนละทางเลยคนละทางเลยไปทางตันเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปลบกันต้องไปลบกัน
เจอตกทางสำรวจมาแล้วตามมาตามมานี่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 
เฮ้ยเจอ เห็ดเข็มทอง
เก็บเลย
เทียนหลัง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 เชียไปอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งแชมป์มาแล้ว
ไป มาดิ ว้า
ฉันถอยเดี๋ยวกู parry
มาดิว่า
ยิงตาย
parry ละหนึ่ง
มาดิ
อุ้ยไม่โดน
มาดิ
กำลังเข้ากำลังเข้า
มาดิ
parry ไม่ได้
ไฟอ่ะ
parry ให้
โดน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 คิดคิดคิดิเออ
มาด
ไป
parry แล้ว
เออ
parry แล้วเอา
มาด
เออ
ิ
เออมันต้องอย่างนี้ นี่ตรงนี้เป็นเบาะแสบอสตัวต่อไปเว้ยเดี๋ยวเด้อกูอยู่ใกล้เรามากเลย นี่คือบอสตัวต่อไป
นี่ไงนี่ไงมาเร็วมาเร็ว
ระบายกันหน่อย
ผมหาแกนไฟก่อน
กำลังไปกำลังไป
ย่
โอ้ยตรงนี้เยอะมาก
อย่อ
ตัวใหญ่อยู่กับใครอ่ะมันทะลุแล้วตัวเนี้ย
แชมป์ระวัง
ย่
อยู่กับผมอยู่กับผมมานะมานะมา
เดี๋ยวกูไม่เห็นตัวมัน
อย่อ
แชมป์
วะเห็นละ ปึ๊บ
กูจะตายกูจะตาย
โดนโดนโดนฮิตตาย
ไปหลัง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 
หลังเหรอเฮ้ยหลังหลังเกิดแชมป์หลังเกิดมาหลังก่อนสองตัว
เดี๋ยวนำเดี๋ยวนำ
parry
โอเค
โดนฮิตฮิต
โอ้แม่งลุมตีกู
ฮิตฮิตโดน โดนโดน มาหน่อยมาก่อนพี่โดนโดนโดน
มัน ช่วงนั้นก็
ฟัน
ไปไป ถอยมา
โดนโดนโดน
เกิดอะไรขึ้นข้างนอกบ้าง
ไอ้ทุกคนเนี่ย
ไอ้เจ๊ตาย <laughs> พี่ปาช่วยด้วย stamina หมดครับพี่พี่ช่วยด้วย แล้วไอ้เจ้าวางกองไฟ
ตอนนี้กูต้องทุบทำไฟข้างหน้าก่อน
เออใช่ใช่แชมป์มันวางไว้ว่าจ่าจะฆ่าพี่อะแต่มันตาย <laughs> โดนกองป่าไม้ป่าไม้ตาย
แล้ว บอกราย
ธนูไฟออกมาแล้วด้วย
เอาเฮียตายหายกตี้เลยทีนี้
เออ
กูรอให้ มันไล่มึงคนเดียวเลยมันไม่ไล่กูสักตัวเลยมั้ย เอา
เอ้า stamina หมดอีกกระบองเนี่ยพี่กระบองเนี่ยฟาดไปเออ
อะไรกูละ
เออ
เนี่ยมันจะไม่เห็นตีกูเลยกูจะ
มันชอบ
parry ซะหน่อย
เอ้ย damage ศูนย์คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
ตีไม่เข้าถอยดีกว่า
เนี่ย
เยอะไปละ
นี่แชมป์มานี่แชมป์มานี่
เอา เข้า16 damage อ๋อ stamina หมดด้วยเออไปแล้ว
ถอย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 
อยู่ทำไมวะอ่ะ
เพื่อนคอนกูจะพังป่ะเพื่อน
แชมป์ดูแชมป์ดูแชมป์แชมป์
จุดไฟก่อนจุดไฟอะไรก่อน
แชมป์ดูนะดูนะดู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 
ไอ้เหี้ยนี่แม่งใช้พลัง พี่ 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 มันกระโดดข้ามคูน้ำไอ้เหี้ย ช่วยกูก่อนดิมึงกระโดดข้ามคูน้ำได้มึงก็ช่วยกูสิ
เอาทำมา
แล้วของกูไม่มีอาวุธ
ตอนมีเขาเฟืองไหมเขาเฟืองภาพมันไทยวะ
ได้ได้
พากูว้าไปได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ได้
โอ้ยเจ้ากูจะตายกูจะตายกูจะตายกู
ขี้เกียจเดินแล้วไอ้สัส
ใช่เรา survival เรา
จะตายกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
survival
ผ่านผ่าน
เซเวลเหี้ยอะไรใช้ต่อหน้ากูสองรอบเลยไอ้เหี้ยทั้งมีดทั้งกระโดดไอ้ชิบหาย
ไปแล้วกัน
มันไม่มีทางหนีแล้วอ่ะเราควรต้องหนีเข้าดันเจียนแล้วก็
โอ้ย
รอมันไป ไปเถอะดีดีกว่า
โอ้ยทำไงดีวะไอ้เหี้ย
ไม่ไหวว่ะ ล่อมันออกจากจุดตายแล้วนะ มัน
เอ้า
มาวะ
แชมป์เก็บของมีคอนเจียนแชมป์เก็บของมีคอนเจียน
<laughs> แล้วเรากลับบ้านดีกว่า
เอาคนมีคอนเจียนเหรอ
เฮ้ยสวัสดีทุกคนสวัสดีคิดถึงกันหรือเปล่าไอ้สัตว์พี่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 เอ้ย
ไอ้ยังไม่รู้อะไรผม
เดี๋ยวกูเอาไอดี
โอ้ย
ตึงกูเข้ามานะพวกมึงไม่รอดสักตัวพวกเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พี่ฟานพี่ผมเผลอแดก่
ตายแน
พี่ฟาน ผมเผลอแดกเบอร์รี่นี่ไป
พี่ฟันคุ้มกันผมนะผมขอกินข้าวก่อนดูเรื่องผมดิ
อะไร กินกินกินดิกินดิกดคลิกกินดิแล้ว
แล้วกู
อ๋อ
มันกันไม่ได้อ่ะโอ้โหแม่งเอ้ยกันไม่ไหว
<laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมกินไม่ทัน
เออ
ถอด
เออ
ได้ได้
เหตุการณ์แบบนี้ ทุกคน ควรโหวตครับว่าเราจะเอาไงดี
คือไงปวดอะไร
ได้ได้ได้มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่
เหรอ
เอ้ยผมสู้มันเองผมสู้มันเองผมสู้มันได้
เฮ้ยพี่ว่าใจพี่ตายกันไม่เย็นละไม่เย็น
เจ็ดรอแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
ได้แกเราจะแค่เอามาฆ่าพวกนี้โอเคนะพี่
ข้ากำลังไปไม่ต้องห่วงข้าแค่สู้จัดการไอ้พวกหน้าปะถ้ำเจ้าข้าไม่ล้างบ้าน
โอเคโอ้
มาแล้ว
โอ้โอ้โอ้
มันอยู่ไหน
ไปพี่ฟานไปกันตามผมมาตามผมมา
เอาเข้ามา
สายฟ้า
ตามผมมาตามผมมา
มันอยู่ไหนไอ้เหี้ยนั่น
ตามผมมาตามผมมาพี่ตามผมมาข้าขอดาวด้วยได้ไหม
ไม่ได้ รีบเก็บของให้ครบเดี๋ยวข้าจัดการไอ้เหี้ยที่ใครว่ายน้ำมาวะมาดิ
เพื่อนพี่ไงใช่ปะ
ใครว่ายตามเต่าวะน่ะ
มาแล้วโอ้โหข้างหน้า
ไม่กลัวอะไรเฮีย
พี่ฟาน
ถอยไป
มันมีแต่เฮียไม่รู้
มึงอยู่ไหนกูเดินช้ามากเกาะคุณหนัก
ท่านผู้แข็งแกร่งครับผมขออาหารสักอันหนึ่งได้ไหมครับ
เออ
ไม่ได้
เนื้อเนื้อเนื้อท่าน
ไม่ได้ข้ามีแต่อาหารชั้นสูงในตัวข้ามันไม่สามารถเก็บให้เจ้าได้
งั้นท่านเปิด PVP กับข้ามา
<laughs> ดีแล้วงั้นเลย
พลัง
เฮ้ยโดนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหเหี้ยเลยนะ
โอ้โหเหี้ยเหี้ยเหี้ย
แพรรี่
สู้ขนาดนี้โท
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาตายเลยเหี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ดีสิว่ามันต้องอย่างนี้สิว่าเห็นธนูป่ะ
แม่ง
แล้วไฟมันติดนานแล้วนะ
เห็นธนูป่ะ นี่
เหี้ยเอ้ย
พี่ยิงดิพี่ยิงดิเม็ดหนึ่งอะ
โอ้โอ้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
เออสิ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 
เดี๋ยวยิงไอ้เด็กได้
โอ้แต่สิโอ้
ไอ้เหี้ย
เทพเทพมันเทพเฮ้ยเกิดขึ้นเกิดขึ้น
เชี่ยตัวยังไง
มันเกิดขึ้นมาเก็บมาเก็บเรามาเก็บมาเก็บมาเก็บ
ไอ้
ไอ้ปลาโปรตุเกสไอ้สัตว์ปลาโปรตุเกสยิงดิยิง
เก็บนะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ไม่ตายอ่ะ
โอ้ยเก็บมาเก็บมา
ได้แล้ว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  อู
เก็บ้ โอ้ เทพเป็นของเราโอ้
อ๋อ
ไปไปไปเก็บไปแล้วกลับ
ไอ้เหี้ยปลาตัวใหญ่
มึงก็ ทิ้งมาดิกูอยากเห็นแล้วกูอยากเห็นแล้ว
นี่เนี่ยมาเออแต่เราปล่อยมันลงน้ำได้นะ ไม่ปล่อยนะ
อย่าปล่อยดิ
เหี้ยตัวใหญ่อ่ะ
ตามอยู่ก็อยู่ตามอ่ะ
เฮ้ย เอาไปแขวนเอาไปแขวนรอไปแขวนรอได้ทองแดงเอาไปแขวนที่บ้าน ไม่ แชมป์
นี่ทักทายจอร์จี้ก่อนจอร์จี้อยู่ในบ้าน
ไหนจอจี้
นู่นน่ะในบ้านอ่ะ
ไหนคือใคร
อยู่ทางใต้บ้านเนี่ยอยู่เนี่ย
ปลาเหรอ
จอเจ้ว่าไง
อ๋อ สวัสดี เอ้ยพี่
มาแล้วบอย
แล้วจี
ผมตั้งทำกรงขังจอจี้ได้นะ
ทำดิ
ขังดิมันตีแล้วนั่นน่ะมันตีแล้ว
ไม่ตีเนี่ยมันตีกูที่ไหนเนี่ยดูดิมันตีกูที่ไหน
มันใครไปตัดต้นไม้มันบอกว่าอย่าตัดไงไอ้เหี้ย
ดูดิ มันไม่ตีเนี่ยมันแค่ตกใจว่ะมันแค่ตกใจชุดกูเฉยๆเมื่อกี้มันไม่ตีเห็นไหมเห็นไหมมันไม่ตีเนี่ยไม่ต้องทำของเขาเนี่ย
ตัดทำแม่
ไม่ตีเนี่ยมันไม่ตีเราเลยเนี่ย
ไม่ตีหาอะไรพี่เดี๋ยวมันก็ตีพี่
โอ้ยเฮียจอจี้เอามาเข้าไป
เฮ้ยมาเดี๋ยวกูละเออไปไปไปปิดปิด
เออจอจี้จอจี้
อี
ไปไปดีเลย
<laughs> ไอ้จักกี้จักกี้
กูได้เวลาทรมานมึงจะพังทำไมเพื่อน
แค่นี้มันโหดเว้ย
อะไรอ่ะ
ปลา
โคตรใหญ่อะไอ้เหี้ย
ดู
ปลาโคตรใหญ่อะ
เนี่ย เนี่ย
<laughs>
มันป่า
มายืนเคยเห็นป่ะ
ใช่ต้อง
กู
เย
รอ
ไม่เลี้ยงแล้วนะ
้กูได้ที่เลี้ยงปลาแล้ว
แกหิมะ
ไปครับจอบก่อนเดี๋ยวมา
จับ
กูขุดให้ปลาอยู่ง่ายๆก่อน
มึงก็ดูแลพื้นที่ปลาดีๆด้วยแล้วกันนะ
อ๋อ
ได้เลยครับพี่
ผักแห้งตายหมดเลยเกียร์บ่อมันตื่นเกินปลาตัวมันเอง
<chuckles> ไอ้ผมมีปลาเกยตื้นอยู่อะ
โอ้พี่มันตายตั้งแต่เรายกขึ้นมันขึ้นมาจากตรงนั้นละ
ปล่อยเลย ตัวแรก นี่ เป็นไง
มันจะมันลงน้ำแล้วมันได้นะเว้ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออขยับมาขยับมา
ทำไมปลามันเดือดจัง
ไอ้มึงใครว่าปลากูไอ้เหี้ยดูต่อยแม่งเลย
เอา นี่ปลากูปลากูอยู่นี่นี่ปลากูกูเจอปลาเกยตื้นมันไป
มึงอย่าเอาปลาไปรวมกันดิเฮ้ยปลากูบอกกู
ปลา ตัวเดียวกันเว้ย
บอกกูบอกกูไอ้เหี้ยตอมบอกกู
นี่ มีตัวเล็กไง
นี่
บอกกู
นี่อยู่ข้างในแล้วปลา
เหรอ
ไอ้ตอมบอกกูบอกกูตอมบอกกูตอม
ไผ่ มันตายแล้วปะวะ
อ๋อ มันตายยังอ่ะเออเป็นของผมเลยพี่มาดูของผม
นี่หัน มันหันมามองเนี่ยมามองเนี่ย
เอ้ยหันอยู่หันอยู่หันอยู่
ไอ้ตอมปลาบอกกูตอม
น้ำมันไม่ค่อยสูงอ่ะระวังนะ มันไม่เดี๋ยวโดนน้ำแม่งก็ฟื้นขึ้นมาอยู่ดีแหละ
เราไปเราไปเราไป
เออ
เราเอาผิดอัน ผิดอันทุกที
ปลามันมีชีวิตจริงปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เออเหมือนมันตายเลย
ปีพี่มันหันอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ผมไปใกล้แล้ว
เออ
มันแกล้งตายดูมันแกล้งตายดูผมไปใกล้แล้วมันแบบมัน <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
อะไรวะ
เอ้ยทองแดงมาเก็บกันได้นะมาเก็บกันให้ได้แบบของมา
ไม่ทำอ่ะขี้เกียจอ่ะ
เก็บแล้วก็แบ่งกันด้วย
ได้
ไม่ปลาผมหายปลา
โอ้ย
ปลาหน้าปลาตา
เวรับมณีสิกขา
โอ้ย
ค่ะ
ไอ้ท่าเรือ
เชี่ย
บ่อปลาด้วย
<laughs>
นี่บ่อปลาใช่ไหมเนี่ย
ไอพี่เห็นผมเป็นทำเป็นเสาอะพี่เคยเห็นสะพานป่ะที่มันจะเป็นแบบเหมือนเสาโค้งแบบเหมือนหลังคานั่นแหละพยายามแนวๆนั่นแหละส่วนตรงนี้ก็บ่อปลาอะไรไม่รู้ของไอ้ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเผื่อฉันไม่อยากมาดูปลา
ให้อาหารปลา
มันมาแล้วมันมาแล้วมึงเข้ามาในคอกกู
เพียบเลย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 
เข้ามาในคอกกู
อ้าวเชิด
ในคอกกูเข้ามาเข้ามาเข้ามาในคอกกูซะ คอกกูพร้อมต้อนรับพวกมึง
แชมป์รอมาแล้ว สร้างบ้านใหม่ให้มันด้วย
เรามาเรามา เดี๋ยวผมเปิดประตูเข้าไปกัน
แชมป์มันมาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
นะมึง
บ้านโก้
เจ็บมากเลย
บ้านโก้
เข้ามาเข้ามาพี่ฟ้าเข้ามาพี่ ดีมากดีมากพี่ปล่อยมันเข้ามาปล่อยมันเข้ามาเออล่อมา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 
โอ้ย
เดี๋ยวเราก็โดดออกพี่เดี๋ยวเราก็โดดออกนะ ไอ้ล่อมาเข้ามาล่อมามา
รออยู่รออยู่รออยู่
เราเปิดทางเข้ามาแล้วพี่กระโดดมาพี่กระโดดออกมาเลย กระโดดมาไอ้ที่ไม่ฉลาดอีกตัวนึงไม่ฉลาด
ตัวนี้มันใช่สมองโตว่ะเฮีย
เฮ้ยเราเข้าไปใหม่พี่เราเข้าไปใหม่กระโดดเข้ามาใหม่กระโดดเข้ามาใหม่เดี๋ยวมันเข้ามาอีก เฮ้ยนั่นนั่นมันเริ่มเข้ามาแล้วโอ้ยไปตีทีนึง
มันทุบ โอ้ย
แม่งตีทีเดียว
เชี่ยเอ้ยมัน
โอ้ยกลับไม่
<laughs> สบายตัว
อยู่ใต้บ้าน
ได้กลับไม่ได้
ไหนไหนเทียนมา ผมไม่ช่วยเทียนกันนะพี่
โอเค
ทุกคนถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ถ้าอยากซ่อมจริงๆก็ถ้าช่วยกันซ่อมก็ซ่อมแค่ตรงเสาก็พอ
โอ้ยบูบ อืม
แชมป์ไอ้คอนั้นมันไม่ค่อยดีกับพวกเนี้ยมันตีไม่ค่อยเข้าอ่ะ
กูแรงมาก
พวกนี้มันต้องไฟไอ้พวกเนี้ย
มันแรงมาก
พวกนี้มันต้องขวานอะ
พวกไฟพวกขวานใช่ของมีคมอ่ะ
อ้า
ไม่ ยิงตัวใหญ่ก่อนยิงตัวใหญ่ก่อน
มันรู้อ่ะพี่ผมเล็งมามันก็เบรกผมทิพหาย
โอ้ชิต
น่ะ เรียบร้อยแล้ว
เข้าไปชับเลย
ผมว่าผมต้องใช้ขวานว่ะ
ในห้องใครห้องมือเนี่ย
ทำชั่วคราวไปแล้วนะ
แล้วว่าไงนะครับ
ในห้องมือเนี่ย
ใช่แล้วห้องกับผมเอง
โอ้ย สวยเหลือเกิน นอนอยู่โอ้ยเชี่ยนั่นปลาคุณเนี่ยโอ้ยปลาตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ พันอะไรเนี่ย
โอ้เขาเลี้ยงไว้มันคือพันธุ์ไซบีเรียน
โอ้ยปลาไซบีเรียน
พันไซบีเรียน ปลาพ่อมึงพันไซบีเรียนไอ้เหี้ย
โอ้พันธุ์ที่ชื่อแปลกใหม่ดีแต่เขากินอะไรกินอะไรกิน ไม้อะมันกำลังแทะไม้อยู่อะ
ใช่แล้วเพราะอะไรทำไม
ไม้สีเขียวแล้ว ตอนมีเนื้อมีเนื้อยัง
Holy shit Holy shit
เอา
<laughs>
ทางหนีไฟ ไอ้กูกำลังเท้าไอ้เนื้อเสร็จเอาไฟหายอะไรเงี้ย ไอ้อะไรวะเนี่ยใครสร้างแคมป์ไฟต่อไอ้ตรงกลาง
เฮ้ย ทำไมปลาหายอ่ะปลาหายไปไหน
กูมาย่างอยู่เนี่ยดูดิ เอาเล่นเอาเล่น เอาเล่น มันอยู่ไหนอะมันเจอยัง
หายจริง
ฮะ
ตัดหิน5อัน
เอานั่นไง
ปลาอยู่ ปลาอยู่นี่ปลาไปปลา
มันหลุดกูว่ามันแค่ไม้อยู่เราไปคุยค่อยฝั่งนู้น
ไปแล้ว มันอะไรไปแล้ว
ตี
มันอยู่ในน้ำจับไม่ได้อยู่ในน้ำจับไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่
เรียบร้อยปลาหลุดเลย
ร้อยบาทไซบีเรีย เปิดตำนานแล้วจบตำนานอยู่ไหนอยู่ไหน
ออกไปแล้ว
เอ้า เอาสุดของทะเลกว้างใหญ่ไอ้เหี้ย จบเลย
<laughs> ไม่เป็นไรแชมป์แล้วกูสปาปลาใหม่ให้
ตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ
มึงออกไปได้ยังไงไอ้ปลาย
มึงดูนี่ทุกตัวไม่อยากหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ทุกตัวมันยังไม่เล็กมันยังไม่ใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้เลย โอ้
ทดแทนไม่ได้วะมันทดแทนไม่ได้วะตัวเมื่อกี้คือที่สุดอะ จบเลยเหี้ย
ไม่เป็นไรนะแชมป์กูเข้าใจ
ปลากูจะว่ายน้ำหามันกูจะว่ายน้ำหามัน
เมื่อไรเราได้เรือก่อนแล้วค่อยออกตามหามัน
กูเข้าใจเพื่อน เราอาจจะต้องออกตามหาตัวใหม่ กูดันอยู่กูดันมันอยู่มันว่ายไม่ไกลเว้ย กูดันอยู่กูดันอยู่เฮ้ยเข้าไปแล้วแชมป์เข้าไปแล้ว จะมา
กูได้คืนแล้ว
แล้วจะมา
กูได้ปลาคืน
พี่
ออกได้ไงวะ
ปลามาทะลุรั้วออกมาเลยมันทะลุแบบเมื่อกี้มันแทรกเข้าไปเลยอ่ะ
กูรู้วิธี
ต้องเพิ่มมาตรการป้องกันรั้วมึงละ
แป๊บนึงกูเพิ่มก่อน
หน้าที่มึงละไม่ใช่หน้าที่กู
อันนี้บ่อปลาหรืออัสคาบันครับ
<laughs>
มึงอย่าเพิ่งออกไปไหนนะไอ้ปลาเวน
อย่า โดนได้ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
ยังยัง
ฝากเทียนดูก็ได้เทียนดูปลา
โอ้ มันจะหลุดมันจะหลุดปลามันจะหลุดปลามันจะหลุดรับไม่ได้รับไม่ได้ปลามันหลุด
อ่ะ
โอ้ยอยู่
เดี๋ยวก่อน
มึงทีนี้มึงมีทางออกแล้วไอ้ปลาชี่
ใครจัดการปลาไอ้เหี้ย
ฮะ
แม่งเอ้ยไปแล้ว
<laughs>
หยุดมาแล้ว มาแล้ว
ปลามึงหลุดออกนอกวงโคจร
ไปแล้ว
ไปไหนรอด
เจ๊อย่าไปมันเก็บของไม่ได้
อะไรกันเนี่ยเออ
ปล่อยไปเถอะ
เออ
นี่
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
แล้วมันขึ้นมาแล้ว เกาะไว้ เกาะฟังเหี้ยแม่ง ว่าไงมันก็ต้องไปอยู่ดีวะ
เอามาเก็บเข้าคลังในบ้านกู
ไหน เอ๊ะแชมป์ได้กลับแล
มึงกลับมา
ไอ้แชมป์
้ว